โฉมนี้นะครับเป็นรถระดับผู้บริหารใช้งานนะครับนะ Honda Accord 2.4e ระบบเกียร์ออโต้นะครับโฉมปี 2010 คันนี้ค่างวดผ่อนตลอดอายุสัญญานะครับจะผ่อนอยู่แค่เดือนละประมาณ 7,000 บาทครับผมด้วยเงินออกรถฟรีดาวน์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับเราที่โชว์รูมรถยนต์มือ 2 Perfectcar นะครับ โชว์รูมตั้งอยู่ที่ซอยลาซาน 87 ถนนสุขุมวิท 105 นะครับ เขตบางนากรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้มีรถแบรนด์หลักนะครับ รถเก๋ง ระดับผู้บริหารใช้งานแล้วกันนะครับ เอามาให้ชม 1 คันนะครับผ่อนถูกๆหรูๆหลาๆกันไปเลยนะครับ เป็นคันหลังนี่เลยนะครับนะAccord นะครับ 2.4 ตัว E นะครับ เป็นโฉม G8 ระบบเกียร์ออโต้นะครับ รถปี 2010 นะฮะ สีบรอนซ์นะครับนะ ก็ดูครับ คันนี้สภาพโดยรวมถือเลยนะครับที่ประมาณเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ สภาพสีโดยรวมนะครับนะ จะเห็นตามอายุการใช้งานเลยนะครับ โคมไฟอาจจะมีเหลืองมีหมองไปบ้างนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลใจไปตัวนี้ เราเก็บงานให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับ ขัดเคลือบสีรอบคันนะครับ ขัดโคมไฟนะครับนะ ลงแว็กให้รอบคันเลยนะครับ โฉมนี้นะครับเป็นรถระดับผู้บริหารใช้งานนะครับนะ ราคาป้ายแดงเนี่ย ตอนเขาเป็นป้ายแดงเนี่ยล้านกว่าแน่นอนนะครับนะ อยู่กับเราตอนนี้ครับ 417,000 ครับ มีโปรจอง 4,000 ลดเพิ่ม 40,000 40,000 จะเอาไปช่วยดาวหรือช่วยผ่อนได้หมดเลยนะครับ ถ้าไปช่วยดาวคันนี้จะเหลือราคาอยู่เพียงแค่ 377,000 บาทครับคุณผู้ชมมาดูรอบคันกันดีกว่าว่าสภาพโดยรวมเป็นไงบ้าง แน่นอนครับ Accord นะครับกระจกระบบกระจกเนี่ยเป็นไฟฟ้ารอบคันอยู่แล้วนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับนะ แล้วก็ตัดกับขอบคิ้วกระจกที่เป็นโครเมียมสวยงามมากนะครับ คันนี้ค่างวดผ่อนตลอดอายุสัญญานะครับ จะผ่อนอยู่แค่เดือนละประมาณ 7,000 บาทครับผมด้วยเงินออกรถฟรีดาวน์นะครับ โปรจอง 4,000 ลดเพิ่ม 40,000 ผ่อน 7,000 บาทตลอดอายุสัญญาครับผมนะ ได้รถ Accord ไปใช้นะครับ ภายในกว้างๆนะครับ สมรรถนะดีเยี่ยม แล้วก็เครื่องยนต์ 2,400 cc ด้วยนะครับ พูดง่ายๆว่าเดินทางไกลเนี่ยขับด้วยความเร็วสูงๆนะครับ รู้สึกว่าขับไม่เหนื่อยแน่นอนนะครับ นี่ก็จะเป็นบั้นท้ายของเขานะตัวนี้นะครับเป็นตัว E นะครับนะก็จะมี ในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะครับโฉม G8 นะครับมองยังไงก็ สวยเป็นอมตะจริงๆนะครับนะสวยเป็นอมตะจริงๆอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในในตัวรถกันแล้วกันนะครับให้ดูจากด้านหลังเลยนะครับเริ่มต้น นี่ครับผม ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับนะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ก็ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนั่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม นี่นะครับโดยส่วนตัวผมนะครับความสูงที่175เซนติเมตรนะครับนะก็มีระยะความห่างตรงนี้ ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็ ด้านบนของหัวนะครับก็ มีความห่างที่ค่อนข้างที่จะนั่งสบายมากนะครับนั่งเดินทางไกลๆนะครับนั่งเบาะหลังนี่พูดง่ายว่า นุ่มนวลมากนะครับโอเคครับผมมาเดี๋ยวพามาดูตรงห้องบังคับการบ้างดีกว่านะครับ ก็คันนี้นะครับถึงจะเป็นปี 2010 นะครับใช้งานมาแล้วประมาณ 11 ปีนะครับอายุของรถ 11 ปีนะครับแต่ดูสภาพภายในก่อนนะครับนะ ทั้งในส่วนของคอนโซลพวงมาลัยเบาะนะครับพูดง่ายว่าใหม่กริบกันเลยทีเดียวนะครับใช้งานมาเพียงแค่ 170,000 กิโลเท่านั้นนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับระบบเกียร์ออโต้นะครับมีเกียร์ paddle shift ให้ด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูภายใต้ฝากระโปรงของเครื่องยนต์ 2,400 cc กันดีกว่า นี่นะครับก็ธรรมดาครับเครื่องยนต์ 2,400 cc ก็จะดูแบบแน่นๆหน่อยนะครับนะ โอเคนะครับรหัสเครื่อง K24 นะครับ เป็นระบบ VTEC นะครับตัวนี้ก็ความแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับเทคเปิดโลกก็เปลี่ยนนะครับนะแต่อยู่ใน Body Accord นะครับก็ ด้วยสมรรถนะของรถนะครับก็อาจจะไม่ได้แบบว่ากระชากจนหวือหวามากมายอะไรนะครับนะก็ให้ความนุ่มนวลทั้งระบบช่วงล่างอยู่แล้วด้วยนะครับ รับประกันบอดี้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือตัดต่อมาขายคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับนะแล้วก็เลขไมล์เป็นไมล์แท้ 100% นะครับเลขไมล์เป็นไมล์แท้ 100% ใครสนใจสอบถามราคาหรือโปรโมชั่นเพิ่มเติมสำหรับเจ้าคันนี้โทรมาได้ที่เบอร์ 097 181 8000 นะครับนะก็ย้ำกันอีกที Honda Accord 2.4e ระบบเกียร์ออโต้นะครับโฉมปี 2010 ราคาตั้งขายครับ 417,000 บาทครับนะมีโปรจอง 4,000 ลดเพิ่ม 40,000 ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการไม่มีเรียกเก็บค่าใช้จ่ายแฝงครับผมที่โชว์รูม Perfect ของเรารับประกันเครื่องเกียร์กล่องนะครับนะสูงสุดอยู่ที่ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลครับผมมีบริการของแถมให้มากมายนะครับใครอยู่ต่างจังหวัดจองมา 100 บาทส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านเรื่องผ่านส่งรถขึ้นสไลด์ฟรีถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับนะก็ก่อนจะจบคลิปนี้ไปใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์คลิปนะครับแล้วก็กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยครับ กับกระดิ่งแจ้งเตือนก็จะได้ไม่พลาดสำหรับคลิปใหม่ๆที่ Perfectcar ของเราเอามาลงครับนะวันนี้ผมผู้ชมขอตัวลาไปก่อนครับ คุณผู้ชมสวัสดีครับ